สวัสดีครับ สผผ.คลายทุกข์วันนี้พบกับผม นายวัชการเสาพายน เจ้าหน้าที่สอบสวนชำนาญการ สำนักตรวจสอบเรื่องร้องเรียน สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน วันนี้มีเรื่องราวการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมขัง มาเล่าสู่กันฟังในตอน ชาวบ้านเดือดร้อน เหตุหน่วยงานของรัฐแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังล่าช้า ทุกท่านคงทราบดีใช่ไหมครับว่าประเทศไทยประสบปัญหาน้ำท่วมขังอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ที่ทำให้ระบบการระบายน้ำไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างทันที จนส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนอยู่เป็นประจำ กรณีวันนี้ที่จะพูดถึงคือปัญหาที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่บริเวณ ซอยพิบูลสงคราม ห้า ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ดังกล่าว หนึ่งจุดสาม เมตร เป็นเหตุให้ประชาชนในพื้นที่ ห้าถึงหก ครัวเรือน ไม่สามารถเข้าออกที่พักอาศัยได้อย่างสะดวก เนื่องจากหน่วยงานของรัฐไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าวได้อย่างทันท่วงที ผู้ร้องเรียนจึงร้องเรียนมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ประสานงานไปยังเทศบาลที่กำกับดูแลในพื้นที่ให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยการจัดทำสะพานไม้ในซอยดังกล่าวเป็นการชั่วคราว ภายหลังจากที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับเรื่องร้องเรียนในกรณีดังกล่าว จึงได้ประสานงานกับเทศบาลที่กำกับดูแลในพื้นที่โดยทันที เทศบาลได้ดำเนินการสูบน้ำออกจากพื้นที่ พร้อมทั้งจัดทำสะพานไม้เพื่อเป็นทางเดินเข้าออกที่พักอาศัยให้กับประชาชนได้อย่างสะดวกและปลอดภัยตามที่ผู้ร้องเรียนเสนอ ต่อมาสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบผลการดำเนินงาน และได้รับการยืนยันจากครอบครัวของผู้ร้องเรียนว่ามีความพึงพอใจต่อการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน ซึ่งใช้ระยะเวลาการแก้ไขปัญหาเพียง สอง วัน พร้อมทั้งผู้ร้องเรียนขอขอบคุณสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน และเทศบาลที่ให้การช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที กรณีนี้แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของผู้ตรวจการแผ่นดิน ในการตรวจสอบการปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐ และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเท่าเทียมและรวดเร็ว ถึงแม้จะเป็นปัญหาเฉพาะหน้า แต่ให้ความสำคัญในการดำเนินการตรวจสอบแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง หากท่านได้รับความเดือดร้อน หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ท่านสามารถขอคำปรึกษาหรือร้องเรียนมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดหก โทรฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ และอย่าลืมติดตามสาระดีๆในรายการสผผ.คลายทุกข์ ได้ที่ Podcast ช่อง Ombudsman Channel แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ